ครับสวัสดีตอนเย็นครับ ตอนนี้มาเที่ยวอ่างครับเที่ยวอ่างเก็บน้ำ อ่างเก็บน้ำห้วยผึ้งครับ ตอนนี้น้ำแห้งครับกำลังซ่อมบำรุงครับซ่อมบำรุงกัน ดูธรรมชาติครับตอนเย็นๆครับดูธรรมชาติ นี่เป็นภูเขา ครับ มีภูเขาครับ เป็นเทือกเขาภูพานครับเทือกเขาภูพาน เทือกเขาภูพานครับ สวยงามครับสวยงาม สวยงาม ธรรมชาติภูเขา นี่มีสวนปาล์ม สวนปาล์มครับสวนปาล์ม ฝูงควายก็เยอะครับเลี้ยงควายยังมีควายอยู่ มีควายให้ดูอยู่ครับแถวนี้ มีควายให้ดูอยู่ ครับ น้ำแห้งครับน้ำแห้ง ดีก็ซ่อมบำรุงอยู่ครับกำลังซ่อมบำรุงอยู่ มาดูทางนี้ นี่ครับเทือกเขาภูพาน ถ้าหน้าหนาวน่าอยู่ครับถ้าหน้าหนาวน่าเที่ยวครับ ถ้าหน้าร้อนนี่ก็ ต้องอยู่ใกล้ๆน้ำนิดหนึ่งครับอากาศร้อน ช่วงนี้ก็อากาศร้อนครับช่วงนี้อากาศร้อนจริงๆก็เลยพากันมาเที่ยว ดูธรรมชาติ เวลา ตะวันจะตกดินครับช่วงนี้ ก็มีพวกชาวบ้านครับ มา ทอดแหครับชาวบ้านทอดแหหาปลา ชาวบ้านทอดแหหาปลาก็ไม่เยอะครับไม่เยอะ ครับหน้าเขื่อนครับหน้าเขื่อน น้องซ่อมบำรุงครับ น้องซ่อมบำรุงอยู่ ตอนนี้ ลม เริ่มเย็นแล้วครับ4 โมง 5 โมง 5 โมง 5 โมงแล้ว ดูครับ อันนี้เรียก ชาวบ้านเขาเรียกว่าภูแฝกครับภูแฝก ยาวไป ถึงเขาภูพานครับเป็น เรียกเทือกเขาภูพานครับแถวนี้เทือกเขาภูพาน นี่ครับ ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ครับช่วงเย็นๆ ไม่ค่อยมีชาวบ้านเท่าไหร่ แสดงปลาไม่ค่อยมีครับ น้ำแห้งน้ำแห้งครับ ครับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับครับขอบคุณครับ